โอเค สวัสดีนะฮะ อันนี้ก็ไปรับ quest มาใน Skyrim ก็มันให้มาฆ่ามังกรนะ ที่ไหนก็ไม่รู้นะ นี่ก็แต่งตัวมาเต็มยศเลยครับ อืม รับ quest ที่ยายยายคนนี้นะฮะ รับมาตอนไหนไม่รู้ตั้งนานแล้วนะฮะ แล้วก็ไล่ๆทำไปสักพักหนึ่งก็มาเจอนะฮะ ว่ามันมาสู้กับมันให้มาฆ่ามังกรนะ เพื่อเอา dragon bone หรือว่ากระดูกมังกรนะฮะ โอ้โห what the hell ไม่มังกรตัวนี้จะไม่เหมือนมังกรตัวแรกที่เราฆ่านะ คือมันอึดกว่านะฮะ พูดได้ด้วย พระเจ้าโจ๊ก อืม เฮ้ย น่ากลัว โอเคฮะ โหเสียง แล้วตรงนั้นก็มีความมืดนะ มังกรกระดูกนะฮะ เป็นมังกรที่เหมือนมีแต่กระดูกฮะ เอา เฮ้ย แล้วเนื้อก็รวมมัน เฮ้ย พระเจ้านี่มัน มันสร้างมังกรนี่หว่า อันนี้มันเหมือนมันมองมาทางนี้ด้วยนะฮะ เหมือนมันเห็นนะฮะ ทำอะไรอ่ะ เฮ้ย ดู quest ก่อนนะฮะ มันให้ทำอะไรอ่ะ Kill the Dragon และอีตัวบนก็ ถ้า กลัวว่ะ เดี๋ยวผมจะลองก่อนนะฮะ ไม่รู้ว่ามันจะโหดหรือเปล่า ระคายผิวไหมระคายผิวไหม อ้าว ชิบหายแล้วไงล่ะ เฮ้ยเฮ้ยตัวเดียวก็พอแล้วมั้งเพื่อน เว้ยเรายังน้อยอยู่เลย เดี๋ยวเราต้องดูก่อนครับว่ามันเป็นมังกรสายพันธุ์อะไรอะ น้ำแข็ง มังกร มังกรน้ำแข็งฮะ ผมขอเปลี่ยน magic ฮะ เปลี่ยนจากเอ่อพลังน้ำแข็งเป็น heal แล้วกันนะฮะ heal เพราะว่า เราก็ต้อง เฮ้ย heal เพิ่มพลัง แล้วก็ไอ้มังกรมันก็บินอยู่บนท้องฟ้า แล้วอีกตัวมันไปไหนแล้ววะ ตัวเดียวก็ดีเหมือนกันฮะ เฮ้ย ลงมาสิ นี่นี่ สงสัยต้องเจอลูกธนูฮะ ธนูเราก็ยังใช้แบบกากๆอยู่นะฮะ บินไปไหนวะ ฟิวจึก จึก พ่นน้ำแข็งเหรอ กระเพาะมันเป็นตู้เย็นเนี่ยวะ ฮะ อุ้ย หนาว อุ้ย ตัวมันเย็นอ่ะ ตัวเราเย็นอ่ะ ไม่นะ ต้องเอาดาบอันนี้แล้วดาบครัว ฮิว ฮิวฮิวฮิวอ่ะโดนแดก <laughs> ตายเลย <laughs> ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราถ่ายต่อเลยนะฮะเนื่องจากโดนมังกรแดกนะฮะ โอ้ยมังกรมังกร เฮ้ยจะฆ่าแม่งยังไงดีวะ เออผม ว่านะ เปลี่ยนเมจิก พลังเอาอันนี้ละกันนะฮะพลังไฟนะฮะ เพราะมันเป็นมังกรน้ำแข็งนะฮะ ถ้าเกิดเออเอามีดไปฟันมันธรรมดาก็คงไม่ได้ครับเพราะมันจะแดกเอานะฮะ เราจะต้องใช้ ธนูแล้วกันนะธนูดีที่สุดนะในการปราบมังกรนะฮะ โอเคฮะ โอเคฮะมังกรตัวดำไม่ต้องไปยุ่งกับมันฮะยุ่งกับไอ้มังกรที่มันเพิ่งเกิดนะฮะ เพราะว่ามังกรตัวนั้นมันจะ กากนะฮะมันเป็น baby dragon นะฮะ อ่าเนี่ย น่ากลัวนะฮะมังกรตัวดำนะมันจะเป็นอะไรที่อลังการงานสร้างมากเลยนะฮะ magic อะไรเดียว shooter ไม่ต้องอะฮะ จะใช้พลังจิตทำให้มังกรมึนไม่มีทาง มังกรเป็นสัตว์เวทมนต์นะฮะ เนี่ยดูดิจากกระดูกมาเป็นเนื้อ แม่งเวทมนต์ไม่เวทมนต์นะ รวมร่าง เอ้ย มังกรพูดได้ด้วยโคตรเก่งอะ มันเกิดมันแล้ว มันเกิดมันแล้วดู quest ก่อนครับ kill dragon ยังไม่ขึ้นนะ จิ้งจอกอะเดี๋ยว kill จิ้งจอกแก้เซ็งกันนะ ฟึบง้างธนูรอฮะ เล็งไปที่จมูกยิง บินแล้วมันบินแล้วมันบินแล้วมันบินแล้วโอ้โหธนูปักกลางหน้าเลย <laughs> เฮ้ยไม่ What the hell เกิดอะไรขึ้นกับหน้าจอผม เออ ว่าเปลืองยาฮิวแน่เลยว่ะ เพราะฮิวก็ไม่ได้ซื้อเลยด้วย มันคืองานเข้าของแท้นะฮะ เฮ้ย ยอมยอมมาหน่อยดิเพื่อนโห ยอมยอมมาหน่อยดิเพื่อน โอ้โหหนาว หนาวเอ้ยเป็นอีกแล้วไอ้คอมแม่งกากว่ะ ยิง เธอเธอมังกรจะแดก อย่าเดี๋ยวมังกรมันแดก เอ้ย บินทีนี่ฝุ่นตลบเลย เอ้ยมึงอย่ามึงอย่าทำเป็นเครื่องบินไอพ่นไอ้ห่าลาก โอ้ยตัวใหญ่ ไอ้มังกร มังกร มังกรอีนั่นฮิวใหญ่เลย มังกร มังกร ลูกธนูเป็นร้อย เออไม่ถึง เฮ้ยลงมาให้กูแดกซะดีๆ มันก็จะเล่นแต่กับอีผู้หญิงนะฮะก็เป็นเรื่องดีนะฮะไม่เล่นกับเรา เราก็ อย่าตายละเธอ แต่เชื่อว่า เอ็น พี ซี ไม่ตายง่ายๆฮะ ถ้าตาย quest ก็ fail ดิ เดี๋ยวพอมันใกล้ตายแล้วเดี๋ยวผมจะเอาดาบไปซ้ำมันเองนะฮะ โอ้โหลมแรงจริงอะปากก็เหม็น ได้ เอาละเอาละ เอาละมึง ฮึ เฮ้ย อะไรวะได้รถแค่นี้เองเหรอ เอาพลังไป พลัง ขึ้นเตาอ่อง ชาร์จนานเอาตายเลย <laughs> เริ่มใหม่อีกแล้วโอเคฮะงั้นก็ลาไปก่อนแค่นี้แล้วกันนะสวัสดี